คือถ้าย้อนเวลากลับไปได้เนี่ย จะไม่ซื้อไมค์แบบนี้เด็ดขาด จากประสบการณ์นะคะในการค้นคว้าหาไมค์ของเรา <laughs> ก็ทำให้ค้นพบว่าเราจำเป็นจะต้องซื้อไมค์เยอะขนาดนี้เลยเหรอ ไมค์ตัวที่ถ้าย้อนเวลากลับไปได้จะไม่ซื้อเด็ดขาดนะคะ นั่นก็คือของ Boya แต่เป็นตัวนี้นะ ไม่แนะนำแต่ที่ใช้อยู่ตอนนี้อัดคลิปอยู่ตัวนี้ คือ Boya เหมือนกันค่ะ แต่เป็น Boya ตัวนี้ คือตัวนี้จะไม่ปักตะกร้าให้นะจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมถึงตัดสินใจซื้อตัวนี้และทำไมถ้าย้อนเวลากลับไปได้จะไม่ซื้อตัวนี้ เพราะว่าตอนที่ครูนอร่าตัดสินใจซื้อนะคะเขาบอกว่าตัวเนี้ยไม่ต้องใช้ถ่านไม่ต้องชาร์จแบตซึ่งตรงสเปคครูนอร่าแบบว่าขี้เกียจมาคอยพะวงว่ามันแบตหมดเมื่อไหร่อะไรเงี้ยต้องมาคอยชาร์จไหมคือ ถ้าซื้อตัวนี้ที่แบบซื้อตัวที่แบบไม่ต้องชาร์จแบตไม่ต้องใส่ถ่านเนี่ยคือมันลดไงแล้วคือเขาบอกว่ามันเป็นแค่ตัวเดียว แล้วก็เสียบเข้าไปที่รูแจ็คของโทรศัพท์ได้เลยนะเพราะว่าโทรศัพท์ของครูนอร่าใช้แบบรูแจ็คนะคะ เสียบเข้าไปปุ๊บมันก็จะดูดเสียงเรานะคะ เข้าไป ซึ่งพอครูนอร่าได้มาแบบตื่นเต้นดีใจมาก เพราะว่าอะไรหัวมันใหญ่มาก คือมันน่าจะดูดเสียงเราเข้าไปได้ดีมาก แต่แต่แต่พอลองอัดคลิปดูนะคะ <laughs> คือแบบว่าเสียงมันแทบไม่แตกต่างกับตอนที่เราไม่ได้ใส่ไมค์เลย เดี๋ยวจะ test ให้ฟัง อ่ะ ได้ยินเสียงไหมคะ นะ อันนี้คือเสียงที่ใส่ไมค์ตัวนี้ <laughs> อ่ะ ใส่ไมค์ตัวเดิมกลับเข้าไปจ้ะ ไมค์ตัวเดิมก็คือตัวนี้ เออ ตัวเนี้ยชัดใช่ไหม ก็ทักแชทไปถามร้านค้า ร้านค้าเขาก็ตอบมาแบบดีแหละ แล้วก็ใจความสรุปได้ว่าสินค้าราคา สามร้อย กว่าบาทนี้เขาสามารถผลิตให้คุณภาพได้เท่านี้จริงๆ งั้นก็เก็บเอาไว้ประดับตกแต่งอาณาจักรไมค์ของเรา <laughs> ส่วนไมค์ตัวนี้ที่เสียงใสแบบนี้นั้น กดตะกร้าได้เลยจ้า